ก็สวัสดีนะนะนกปลาทุกท่านครับ วันนี้ ผม เลิกงานไวนะครับ ก็ จะมาสอน การมัดล็อกผ้าไหมปลายชิงหลิวนะครับ คือผมนัดกับเพื่อนๆไว้ ว่าผมจะไปตกชิงหลิวกันนะครับ วันหยุดนี้แหละว่าจะไปกัน ผมก็เลย สั่งคันมาใหม่นะครับ คันเก่าผมมันค่อนข้างเก่าละ ผมห่างมันมานานละ นะครับ ไม่ได้ตกชิงหลิวมาหลายปีละนะครับ ก็เป็นคันยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับ ผมจำชื่อเขาไม่ได้ มันเห็นเขารีวิวอยู่ใน Facebook อะครับ ก็เห็นเขารีวิวว่ามันเหนียว ครับ มันเหนียวมันอึด ผมก็เลยลองสั่งมาครับ แต่สิ่งที่ผมเจอคือ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ผ้าไหมมันใส่เข้ามาในคันแบบ สั้นมากครับ นิดเดียว ประมาณ หนึ่งเซนได้ครับ ประมาณหนึ่งเซน นะครับ ปกติน่าจะใส่มาสักประมาณเกือบเกือบสองเซนนะสองเซนราวสองเซน นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเขาหยอดกาวร้อนมาเขาหยอดมาเลย เลยหัวตัวนี้ออกมาครับ เลยปลายคันออกมา มันจะเห็นปลายคันดำๆเนี่ยครับเขาหยอดเลยออกมา มันทำให้มันแข็งครับ ตรงเนี้ยมันจะแข็ง นะครับ เวลาเรา วัดปลาไปบ่อยๆ หรือว่ามันโดนน้ำโดนอะไร เราใช้บ่อยๆเนี่ย สายตรงเนี้ยมันจะแข็งใช่ไหมครับ เวลามัน ใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะเปื่อยขาด เพราะว่าความแข็งของมัน แล้วก็ที่มันโดนกาวร้อนอยู่เนี่ย นะครับ มีปัญหาแน่นอนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมา บอกเทคนิคนะครับ การที่จะไม่ให้ผ้าไหมตัวเนี้ย มันหลุดออกจากปลายคัน เพราะว่าผมเคยโดนมากับตัวแล้วว่า เวลาโดนปลาใหญ่เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ผ้าไหมปลายคันเนี่ยเขาเสียบมาสั้นนะครับ แล้วก็มันไปจุ่มน้ำอยู่ ปลายคันยิงหลิวเรามันจะจุ่มน้ำใช่ไหมครับ มันไปจุ่มน้ำ พอใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะ เหมือนมันเสื่อมสภาพอะครับ เสื่อมสภาพ พอโดนปลาใหญ่ปุ๊บ ทิ้งคันก็แล้วครับ ปล่อยสาย safety ก็แล้ว หลุดครับ ไม่รอดนะครับ ปลายคันสายผ้าแอร์ผ้าไหมปลายคันเนี่ยหลุดออกไปเลยนะครับ ผมก็เลย ซ่อมไอ้คันคันเก่า ผมซ่อมไปแล้วนะครับ แล้วก็ผม ก็มัดเฉาะ ล็อกไว้เลย กันหลุดไปเลยครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับน้าๆมือใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าเราได้ปลาแล้วครับ มันก็เสียดายเนาะถ้ามันหลุดไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับวิธีทำจะเป็นยังไง ครับ อุปกรณ์ผมก็จะมีสาย พี อี นะครับ สาย พี อี เส้นเล็กๆนะครับ ไม่ต้องเส้นใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราพันไปแล้วเนี่ย มันจะเข้ารูไม่ได้นะครับ ลองเอาเส้นเล็กๆหน่อยนะครับ แล้วก็กาวร้อนครับ แค่นี้ครับ สองอย่างครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับ นี่ครับ เอาปลายชิงหลิวออกมาเลยนะครับ สาย พี อี เนี่ย ตัดออกมาประมาณสัก สองศอกของเรานะครับ แล้วก็พับครึ่งนะครับ เอาสาย พี อี พับครึ่ง แล้วก็ เฉาะ พับครึ่งใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ จับห่วงเฉาะเข้าไปครับ แล้วก็ดึง มันก็จะล็อกอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะล็อกอยู่อย่างนี้เนาะ ครับ มันจะล็อกอยู่ รูดเข้ามาครับ พันไว้สักประมาณ เอ่อ ห่างจากผ้าไหมประมาณสัก เซนสองเซนก็ได้ครับ ถ้าเราขยันถักก็ สองเซนก็ได้ครับ ถ้าขี้เกียจถักก็สักประมาณเซนหนึ่ง ครับ เซนกว่า จากนั้นนะครับ จับ ไขว้นะครับ แล้วก็เฉาะเข้าไปเลยครับ เฉาะคู่ไปเลยครับ เพื่อความว่องไวของเราครับ เฉาะคู่ไปเลย เฉาะแล้วดึงให้แน่นครับ ดึงให้แน่นแล้วก็เฉาะเข้าไปใหม่นะครับ เนี่ยเฉาะเข้าไป ปึ๊บ เฉาะเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ดึงให้แน่นนะครับ คือพยายามอย่าถอดสาย เอ้ย ไม่ใช่สาย พยายามอย่าถอดปลายท่อนหน้าออกนะครับ เพราะว่า บางทีอ่ะ ปลายตัวเนี้ย รอยต่อเนี่ย เขาทำมาเล็กนะครับ บางทีถ้าเกิดเราใช้สายใหญ่อ่ะ มันลง ค่อยๆทำไป อย่าใจร้อนครับ ปลายคันชิงหลิวมันบอบบางครับ <laughs> นี่ครับผมขึ้นผมขึ้นมาผ้าแล้ว ผมถักขึ้นผ้ามาแล้ว คือถ้าเราถักดึงมาตึงเนี่ย เราก็จะขึ้นผ้าไปเองเลยครับ จะไม่มีช่องว่างครับ ค่อยๆค่อยๆดึงครับ ไม่ต้องรีบ จัดจัดก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยดึงล็อกให้แน่นนะครับ ค่อยๆทำไปครับนะนะ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวปลายคันหักนะครับ <laughs> ค่อยๆไม่ต้องรีบ ถักไม่ยากครับ ค่อยๆถักไปเรื่อยๆที่ผมให้ตัดสายยาวๆเนี่ย เวลาถักเราจะได้ถักง่ายๆนะครับ ผม ไม่ชอบมานั่งถักสายสั้นครับ มานั่งเม้มนิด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  มือก็ใหญ่ครับ สายก็เล็ก ปลายคันก็เล็กครับ ทิ่มกว่าจะเข้าครับ ดึงนำสายยาวๆไปเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายมัน นะครับ ตัดทิ้งกันเยอะกว่านี้ครับ ตกปลา ก็มัดไปเรื่อยๆครับ เฉาะไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ จะเรียงเรียงตัวกันสวยเลยนะครับ โอเค ผมใกล้สุดแล้ว ทีเดียวครับของผม นี่ครับ จะเหลือ ปลายคันอยู่หน่อยนึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ปลายคันอยู่นิดนึง ทีสุดท้ายนะครับ เฉาะลงไปนะครับ แต่เราจะเฉาะ ไขว้เข้าไปอีกทีนึง เป็นสองทีครับ อ่ะ สองทีแล้ว ค่อยๆดึงนะครับ ตรงนี้มันจะพันกันง่ายครับ ค่อยๆดึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับ สุดปลายคันแล้วของผมนะครับ แค่นี้ครับ ต่อไปนะครับ นี่ของผมเสร็จแล้วนะครับ คือสายตัวเนี้ยจะมาทับกับปลายตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ จะทับกับปลายผ้าไหมของเราไว้นะครับ เราก็ทับไปเลย เสร็จแล้วเราอย่าเพิ่งตัดนะครับ หยอดกาวไปก่อน ที่หยอดกาวนะครับ ค่อยๆนะครับ <laughs> นิดเดียวครับ หยอดไม่ต้องถึงปลายคันนะครับ หยอดแค่ประมาณ ปมแค่ตรง อ่า นะดูนะครับ ปมแค่ปมในนะครับ โอ้ย กาวติด ไม่ต้องหยอดให้ถึงปลายนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาโดนผ้าไหมเรานะครับ ไม่ต้องหยอดให้ถึง หยอดช่วง อ่า จากปลายที่เราถักลงมาสัก ประมาณสองมิลนะครับ เดี๋ยวกาวจะซึมไปเองนะครับ นี่พอดีของผมพอดีเลย ไม่ถึงผ้า นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ อยู่ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราปล่อยรอกาวแห้งนะครับ แล้วเราค่อยตัด พอเราตัดเสร็จเราก็จะหยอด เนี่ยครับ เดี๋ยว เรารอให้กาวแห้งก่อนนะครับ เห็นไหมเอ่ย ชัดไหม ไม่เป็นไรครับ เอาพอคร่าวๆเนี่ยครับ หยอดไปอย่าให้ถึงนะครับ อย่าให้ถึงปลายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกาวเขาจะซึมไปเอง กาวจะค่อยๆซึมซึมซึมกับตัวด้ายเข้าไปนะครับกับสาย พี อี ตัวเนี้ย มันทำให้อยู่แน่นขึ้นนะครับ ถ้าจะให้ดีถ้ากลัวหลุดจริงๆครับ ก่อนจะพันขึ้นตรงเนี้ย เอากระดาษทรายถูนิดเดียวครับ นิดเดียวนะ อย่าถูเยอะนะครับ เดี๋ยวคันเสียนะครับ ถูนิดเดียวพอ แล้วก็ค่อยพันนะครับ มันจะแน่นกว่านี้อีก อันนี้ก็โอเคแล้วแหละสำหรับผมผมคิดว่าอยู่ปึกแน่นอนครับ เนี่ยเดี๋ยวรอรอกาวแห้ง อันนี้อ่ะ กาวแห้งแล้ว แล้วเราก็จะมาตัดไป นะครับ ก็ ตัดปลายตรงนี้ครับค่อยๆตัดตัดให้ใกล้ๆหน่อยครับ เห็นเห็นไหมครับนั่นนะเห็นไหมครับตัดให้ใกล้ๆปมหน่อยตัดจึ๊บเข้าไปเรียบร้อยครับ แล้วมันจะมีปลายตรงนี้ที่มันแตกๆอยู่ใช่ไหมครับปลายที่เราตัดเนี่ยจะเหลืออยู่หน่อยก็ หยอดกาวร้อนทับลงไปนิดนิดเดียวนะครับนิดเดียว อย่าเยอะอ่ะเรียบร้อยของผม แค่นี้นะครับอยู่ชัวร์ครับ เรียบร้อยครับแข็งอยู่แน่นอนครับไม่ต้องกลัวหลุดแล้วครับทีนี้ สบายมากครับใหญ่แค่ไหนก็มาเลยครับ ขอให้ผมทิ้งสาย safety ทันอย่างเดียวครับ <laughs> ใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวครับ รอให้กาวแห้งก่อนนะครับอย่าเพิ่งเสียบเข้าไปนะติดอยู่ข้างในนะครับ รอให้กาวแห้งสนิทก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับก็ฝาก กดไลค์กด subscribe นะครับช่องผมด้วยครับฝากกดติดตามกันเยอะๆครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ พยายามจะ หาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมา แนะนำกันอยู่เรื่อยๆครับก็ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยครับขอบคุณครับ